สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเปรี้ยวนะคะ เราจะมาเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการประมาณนะคะ ก่อนอื่นเราไปรู้จักความหมายของการประมาณก่อน การประมาณเป็นการบอกจำนวนของสิ่งต่างๆ แบบคร่าวๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องการความละเอียดมากนักนะคะ การบอกจำนวนโดยการประมาณเนี่ยเขานิยมบอกกันเป็นจำนวนเต็มสิบ เต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่น เต็มแสน เต็มล้านนะคะ ขึ้นอยู่ที่ความเหมาะสมว่าเราจะใช้การประมาณค่าแบบไหนนะคะ อ่ามาดูก่อน มีตัวอย่างให้สองอันเนาะ อันแรกนะคะ ประกรณ์เขาไปวัดส่วนสูงนะคะ โดยส่วนสูงจริงของเขาเนี่ยเห็นไหม คือ ห้าสิบเอ็ด แต่เขาบอกว่าประกรณ์มีส่วนสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร อ่ะคราวนี้เรามาดูน้ำหนักของครูเปียวบ้าง ครูเปียวขึ้นชั่งน้ำหนักปุ๊บ เด็กๆเห็นไหมคะว่าเนี่ยเข็มมันเลยเลข ห้าสิบ มานิดนึง เลยมานิดนึง เราจะบอกน้ำหนักแบบคร่าวๆของครูเปียวคือหนักเท่าไหร่คะ ครูเปียวหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัมนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ การประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบ เด็กๆมาดูตัวอย่างในข้อนี้ก่อนนะ ลุงเดชปลูกส้มโอ สิบสี่ ต้น อ่ะ สิบสี่ ต้น ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบ เด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะ ลุงเดชปลูกส้มโอ สิบสี่ ต้น อ่ะ เราจะมาพิจารณาจากเส้นแสดงจำนวนนี้นะคะ ปลูกทั้งหมด สิบสี่ ต้น แสดงว่าอยู่ระหว่าง สิบ ถึง ยี่สิบ นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูว่า สิบสี่ เนี่ยอยู่ใกล้ สิบ หรืออยู่ใกล้ ยี่สิบ มากกว่ากันนะคะ เด็กๆเห็น สิบสี่ ตรงนี้ไหม สิบสี่ อยู่ใกล้อะไรมากกว่ากันไหนเราลองมานับดูนะคะ ระหว่าง สิบ กับ ยี่สิบ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ห่างกันอยู่แค่สี่ อ่ะ มานับต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้อันนี้ห่างกันอยู่ตั้งหกนะคะ คราวนี้มาเปรียบเทียบกันว่าระหว่าง สิบสี่ เนี่ยอยู่ใกล้ สิบ หรืออยู่ใกล้ ยี่สิบ มากกว่ากันคะ อ่า เก่งมาก สิบสี่ จะอยู่ใกล้ สิบ มากกว่าอยู่ใกล้ ยี่สิบ นะคะ ดังนั้นเราประมาณค่าของ สิบสี่ เนี่ยเป็นจำนวนเต็ม สิบ ได้เท่าไหร่คะ คือ สิบ แสดงว่าลุงเดชปลูกส้มโอประมาณ สิบ ต้น มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ลุงเดชปลูกน้อยหน่า สามสิบแปด ต้น สามสิบแปด แสดงว่าปลูกอยู่ระหว่างกี่ต้นถึงกี่ต้นคะ เป็นจำนวนเต็มสิบ ระหว่าง สามสิบ ถึงสี่สิบต้น นะคะ เรามานับดูซิอันไหนใกล้กว่ากัน สามสิบแปด อ่ะอยู่ในกรอบสีแดงนี่นะคือสามสิบแปด มองด้วยตาเปล่ามองออกไหมคะ อ่าอยู่ใกล้สี่สิบมากกว่าสามสิบ เราลองมานับดูนะว่าจริงหรือเปล่าสายตาเราจะหลอกเราหรือเปล่า หนึ่ง สองอ่ะอันนี้ห่างกันอยู่แค่สองเองอันนี้เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแสดงว่าอยู่ใกล้สี่สิบมากกว่าสามสิบดังนั้น ค่าประมาณของค่าประมาณเต็มสิบของสามสิบแปดเนี่ยคือสี่สิบแสดงว่าลุงเดชปลูกน้อยหน่าประมาณสี่สิบต้นนะคะ ต่อไปลุงเดชนอกจากปลูกส้มโอ ปลูกน้อยหน่ายังปลูกต้นขนุนด้วยนะคะปลูกต้นขนุนอยู่ที่สี่สิบห้าต้น แสดงว่า สี่สิบห้าเนี่ย ถ้าเราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบก็คืออยู่ระหว่าง สี่สิบกับ ห้าสิบนะคะสี่สิบกับห้าสิบ ดังนั้นอ่ะเรามาดูซิสี่สิบห้าอยู่ตรงไหนเอ่ยสี่สิบห้าอยู่ตรงช่องสีแดงที่ครูเปี้ยววงเอาไว้ให้นะ เอ๊ะเด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า ไอตัวสี่สิบห้านี้เนี่ยมันอยู่กึ่งกลางพอดีกึ่งกลางยังไงลองนับดูไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าด้านซ้ายก็ห่างอยู่ห้าอ่ะไปนับด้านขวาบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าฝั่งนี้ก็ห่างอยู่ห้าเห็นไหมคะว่าสี่สิบห้าเนี่ยอยู่กึ่งกลางพออยู่กึ่งกลางปุ๊บเอ๊ะ เราจะพิจารณายังไงอ่ะเราจะบอกว่าอยู่ใกล้สี่สิบหรืออยู่ใกล้ห้าสิบมากกว่ากัน ดังนั้นถ้าเด็กๆเจอแบบนี้นะคะ ห้า มันอยู่กึ่งกลางก็จริงนะคะแต่เขาทำข้อตกลงกันไว้ว่าเอ๊ะถ้าอยู่ตรงกลางแบบนี้ให้เราพิจารณาเป็นค่าจำนวนเต็มสิบที่มากกว่าทันที นะคะดังนั้นค่าประมาณเต็มสิบของสี่สิบห้าคือห้าสิบ แสดงว่าลุงเดชปลูกขนุนห้าสิบต้น มาค่ะจากที่ครูเปรี้ยวอธิบายเด็กๆไปแล้วนะคะในเรื่องของการประมาณค่าจำนวนเต็มสิบอ่ะเด็กๆมาดูตัวอย่างในข้อนี้นะคอดีนปลูกต้นองุ่นเจ็ดสิบแปดต้น อ่าเจ็ดสิบแปดแสดงว่าอยู่ระหว่างอะไรกับอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเจ็ดสิบกับแปดสิบ นะคะเจ็ดสิบแปดอยู่ใกล้เจ็ดสิบหรืออยู่ใกล้แปดสิบมากกว่ากัน ติ๊กตอกติ๊กตอก เก่งมากค่ะเจ็ดสิบแปดอยู่ใกล้ แปดสิบมากกว่าเจ็ดสิบ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบของเจ็ดสิบแปดคือ แปดสิบ แสดงว่าคอดีนปลูกต้นองุ่นประมาณ แปดสิบ ต้น นะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่าง อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ ไหนเด็กๆลองมาทำพร้อมกันนะคะ คอดีนปลูกต้นองุ่น เจ็ดสิบแปด ต้น ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถ้าเราจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบ เจ็ดสิบแปด อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสิบใดบ้างคะ เต็มสิบ คือ เจ็ดสิบ กับ แปดสิบ ระหว่าง เจ็ดสิบ กับ แปดสิบ อยู่ใกล้อะไรมากกว่ากันคะ อ่าดูในเส้นแสดงจำนวนเลย เจ็ดสิบแปด อยู่ใกล้ แปดสิบ อยู่ใกล้ แปดสิบ มากกว่า เจ็ดสิบ ดังนั้น ค่าประมาณเต็มสิบของ เจ็ดสิบแปด คือ แปดสิบ แสดงว่าคอดีนปลูกต้นองุ่นประมาณเท่าไหร่คะ ประมาณ แปดสิบ ต้น ยากไหมคะการประมาณค่า ไม่ยากนะ ให้เด็กๆสังเกตเลยนะคะว่าถ้า ตัวเลขตัวท้ายตรงเนี้ย ถ้าเราจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบให้เราพิจารณาที่หลักหน่วย นะคะ ให้เราพิจารณาที่หลักหน่วย ถ้าค่าประมาณเรามาลองทำแบบฝึกหัดใน ข้อนี้กันดูนะคะ ให้อ่าคุณเปี้ยจะมี จำนวนจำนวนหนึ่งให้นะคะ แล้วเราจะมาประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบนะคะ เวลาที่เราจะประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบเนี่ย หลักที่เราจะต้องพิจารณาประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบ เราจะต้องพิจารณาที่หลักหน่วย นะคะ พิจารณาที่หลักหน่วย หลักข้อนี้ หกสิบสี่ หลักหน่วยคือเลขสี่ แสดงว่าเลขสี่เราจะต้องประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบใดคะ หกสิบสี่ อยู่ระหว่าง หกสิบ กับ เจ็ดสิบ ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบใดเอ่ย อ่ะ เด็กๆเห็นนะ หลักหน่วยถ้าตั้งแต่ศูนย์ ถึงสี่ ให้ประมาณค่าเป็นจำนวนที่น้อยลงมา จำนวนเต็มสิบ ที่น้อย กว่านะคะ ตั้งแต่ห้า ไปจนถึงเก้า ให้เราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบ ที่มากกว่า ที่มากกว่านะคะ อ่ะ อันนี้เป็นสี่ แสดงว่าให้เราปัดทิ้งเลย กลาย ปัดทิ้งคือให้เป็นเลขศูนย์ใช่ไหมคะ ดังนั้น หกสิบสี่ มีค่าประมาณเต็มสิบคือ หกสิบ เก้าสิบเก้า เราพิจารณาที่หลักไหนคะ หลักหน่วย หลักหน่วยของเราคือเลขเก้า เลขเก้าปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดขึ้นจาก เก้าสิบเก้า ปัดขึ้นไปอีกสิบ กลายเป็น หนึ่งร้อย นะคะ ต่อมา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบ พิจารณาที่หลักไหนคะ หลักหน่วย หลักหน่วยคือเลขเจ็ด ปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดขึ้น อีกสิบนะคะ ปัดขึ้นไปสิบ จากหนึ่งร้อยสี่สิบก็กลายเป็นหนึ่งร้อย ห้าสิบ เห็นไหมคะ ต่อมา เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มสิบ เด็กๆจะต้องจำเอาไว้นะคะว่าเราจะพิจารณาที่หลักหน่วย คือหลักที่น้อยกว่ามันลงมา อ่า นั่นก็คือหลักหน่วยคือเลขหนึ่ง เลขหนึ่งปัดขึ้นหรือปัดทิ้ง ปัดทิ้ง เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียว อ่ะ เก้า เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีค่าประมาณเต็มสิบเป็น เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบ อ่ะ เบี้ยวขอแถมอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ แถมอีกหนึ่งนะ ข้อที่ห้า ตึ๊ด จำนวนใดเอ่ย ที่มีค่าประมาณเป็น เก้าร้อย มีค่าประมาณเป็นจำนวน เก้าร้อย มีอะไรได้บ้างเอ่ย แสดงว่าข้อนี้เนี่ย มีได้หลาย มีได้หลายคำตอบ ใช่ไหมคะ เป็น เก้าร้อยหนึ่ง ก็ได้ เพราะพิจารณาที่หลักหน่วย ก็ปัดทิ้ง เห็นไหม แสดงว่าตรงนี้ก็เป็น อาจจะเป็น เก้าร้อยหนึ่ง เก้าร้อยสอง เก้าร้อยสาม เก้าร้อยสี่ ก็ได้นะคะ เพราะประมาณค่าแล้วเต็ม เก้าร้อย โอเคไหมคะ อ่ะ คราวนี้เด็กๆจะต้องทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบสี่ ในเล่มหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ ที่ครูเบี้ยวแจกให้ไป ถึงหน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ แล้วอย่าลืมส่งมาอวดคุณครูด้วยนะ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ